หลังจากกินส้มแม่นแล้วน้องเฮ็ดหยังน้อง
เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินหยัง ได้อาหารหยังน้อ
อือฮึ
ยังบ่ฮู้ อ้าว อาหารหยังคันบ่ฮู้น่ะ
บ่ซื้อจากมาได้เขา
ภาษาบ่รู้ว่าจังได ฮะ
หนัก
โอ้ยภาษาตัวเองก็บ่ฮู้เลยทุกคนเลยบัดนี้
เฮ้ย มึงจะมาเทียนเบิร์นนะ อืม
เปีย ได้ได้ตัวเห็นบ่ อ๋อสาวเวียนภาษาตัวเองก็บ่ฮู้จักเปียเปียคือตัวเห็นเด้อทุกคนเลย มื้อนี้น้องได้อาหารแซ่บๆมากิน อ๋อแบ่งกันกับหมู่บ่
อืม
อืมทุกคนเลย นี่ อาหารแซ่บๆอีกน้องก็สิเฮ็ดกินมื้อนี้ คั่วเอาเนาะ
เรียกไปฮะ ล้างก่อน
อืมล้างก่อน โอ้ได้กินสัตว์ป่าเด้อทุกคนเลยเมื่อมาเมื่อนี้ น้องได้เห็นตัวหนึ่ง น้องสายเจ้าไปการคืนนี้บ่ อ๋ออันนี้ก็แบ่งแบ่งกับหมู่
ขณะทางเรียวเนี่ยมากันซี
เนี่ยเหรอสีเรียว
โอ้โห
อืม
นั่งระดับเลยเย็นเย็นไปเย็นปัดมอดาวอ่าฮะบางเบิร์นกติก่อนมัน
เออ
มาจ้ะ
เอาทุกคนมาเมื่อนี้ซาเวียนก็เฮ็ดกินเป็นแล้วเด้อ หลังจากที่อ่าบ่าวไทยมาเยี่ยมมายามมีแต่บ่าวไทยเฮ็ดกิน มาเมื่อนี้สาวเวียนก็เฮ็ดกินอีกพี่น้องเอ้ย
บ้านเนี่ย
เริ่มเป็นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าอ้ายเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามมื้อหน้ามาเยี่ยมมายามได้บ่
มาได้
มาได้ อ๋อ เป็นพี่เป็นน้องกัน อ๋อทุกคนเลย มาได้เด้อทุกคนเพิ่นว่าให้อ้ายเพิ่นมาได้ ถ้าบ่ได้เป็นแฟนก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็บ่ถึกใจเนาะ
ตั้งประเตงอีกแล้ว
ต่อแม
ชัดอะไรนะ
ไปเล่นเพลงเปอะ
คือเราไปไทย
เราไปไทยปัวเนี่ยเด้
บัวไปอินดงแค่ชนะ
อ๋ออันดง กึในปัวใหม่ <laughs>
ไม่ได้หรอกครับ
แต่ <laughs> พอไผพอมันเนาะ <laughs> เพิ่นก็บ่กล้าเอิ้นเนาะทุกคนหยอกเพิ่นว่าข้อยเป็นพ่อเพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่น <laughs> อืม ปกติน้องล้างถ้วยล้างจานนี่บ่ใส่สไลด์เนาะ มามื้อนี้น้องได้ใส่สไลด์อีกทุกคน
มีสลายใช้สลาย
ก็บ่มีละล้างธรรมดาเลย อ๋อ เอาเอา น้องก็ได้อาหารป่าทุกคน ถ้าผู้ใดมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นก็แบบนี้ล่ะทุกคนเลย บางคนก็ว่าบอมตากับสาวเวียนเป็นแฟนกันบ่แม่นทุกคนเลยเป็นพี่เป็นน้องกัน เอฟ ซี ทางในอยากมาเยี่ยมมายามติดต่อบอมตาบอมตาก็สิพาไปเยี่ยมไปยาม ถ้าถึกใจก็เป็นแฟนกับน้องบอมตาก็ยินดีนำ
ไอ้
ครัวเอา แล้วแต่อ่าลมกันเองได้ทุกคนบอมตาก็ลมให้บ่เป็นเด้อทุกคนเลย มีแต่บอมตาก็เลาะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมคลิปแต่ละคลิป
จะต้มกระเดาได้อย่าไปวันไร
อิหยัง
ต้ม
ต้มกระดึก
ต้มมึกอึ
ต้มมึกอื้อ อ๋อสิเฮ็ดต้มว่าน
นั่น
มามื้อนี้แดดแดดอีกเนาะสุดก่อนอ้ายมาเยี่ยมมายามฝนตกตลอดเลย
ก็ได้ครับ
ไปบัดนี้ สำเร็จ น้องก็สิครัว โตเห็นโตเห็นหอมทุกคน อาหารป่าเด้ ส่วนหลายหมู่บ้านนี่ก็เจ้ากะอยู่ตามป่าตามดง นอกจากหมู่เบือหมู่บ้าน นอกจากตัวเมือง โอ้ยบำตาก็บ่บ่ถึกแล้ว นอกจากตัวเมืองก็เลยได้อาหารป่ามากิน แซ่บหลายเนาะโดนเลยเนาะบ่ได้กินเนาะ ถอยละโลละเด้อกินละ
ทนนะ
ถอยละ
Về cho sáu em không?
อืม Cái khủa nhẹ nè một cái này cái khắp một cái chà
แม่จ้า แล้วไปตะข้ามมาไหน
Em mày nó này cha thế khủa một lắp
เบิร์น
nó té
จ้าได้มาไหน
Nó chăm te cha bar chưa
ตะดัง
Đụng nhà cực lực.
กะเรบ้านเจ้าบ้าน บ่ได้บ่ได้
อ๋อบ่ได้ทับบ่ใส่แบบนี้เลยเนาะ <laughs> อันนี้ร้านจ้ะบ่ อ๋อมื้อนี้มีร้านมาเล่นนำทุกคนเลย
Anh hộ nhau rồi.
บางอย่างเตะ từ từ
ภาษาทัก ภาษากระเริง อ๋ออันนี้ใส่หัวข่าเนาะอันนี้เนาะ
อืม
อืมใส่หัวสิไข่ใส่หัวข่าใส่ขิง เอาสูตรสาวเวียนทุกคนเลย
ใช่อะไรอ่ะ
สูตรแบบบ้านๆเด้อทุกคน พอได้อยากกินก็มาได้เด้อ ข่อยมาเมื่อนี้ได้กินอาหารสัตว์ป่าทุกคนเลย
อืมมัน
มานเลยเนาะแต่ละเทื่อไปก็บ่ได้กินสัตว์ป่า รอเตียวกีละเต้
เจอแล้ว
ก็นะแต่เลย ไอ้มันบ่
อืม
บาดลำเจ้อ
ชนะ แค่ชนะ
เอาเอาทุกคนเลย สาวเวียนเฮ็ดกินเป็นเด้อ แม่นวาสนาผู้ใดเนาะสิได้เป็นแฟนทุกคน บอมตากะรอติดตามน้องตลอดเลย จนฮอดน้องเอาผัวเด้อทุกคนบอมตาก็ตามติดวิถีชีวิตน้องน้องสีมีแผนทางใดแท้ทุกคน โอ้คักเนาะเสือเจ้าเนาะมันมีหางเนาะทางหลังเนาะ
เออ
<laughs> ซื้อมาเท่าใดเสือนี่นะ
เก้าสิบ
เก้าสิบปอแพงอหลีเด้อทุกคนเลย
แพงห้านะนำ
แพงแพงหลาย
แพงห้านั้นมันจะแพง
อือ ไม่ยังคือหักไว้แท้มีดเจ้านะ ถึกหยัง
อืม
อ๋อ มีดใหม่ๆแล้วเนาะ แต่มันหักแล้วทุกคนเลย จับเมียงละแอมนี่
อันไหน
จับเมียงกับเอาหก
เลยอันไหนเออมาจ้าเขาเลยมาแล้ว
เก้าหกไกล ใส่ลงไป ใส่ลายใส่ลาย ใส่อีกนะ
ใช่
อ่า ยังโมลายนี่นะ เออ ถอกไปเลย เจาะในไว้แต่กว่า
ตอนนี้
อ่าเจาะใน
English
คนละสูตรเนาะนี่เนาะ ครั้งแรกเดี๋ยวว่าจะได้ใส่
ทัดทัด
เอาผักทอดก็ใส่
ทัดทัดจ้ะ
<laughs> ผักทอดกับผักทอด
อืม
ผักทอดมันเป็นผักทอด
นั่นจ้ะ
ดึงเลยเอออืมปะอยู่หันแหละ อืมพอดีแล้วใส่เลย
ว้า
ใส่เลยนะ
ไหนเราเรียบจ่า
เออ
Yes.
เอาน้ำปลาใส่น้ำปลา
นี่ก็น้ำปลา
บ่แม่นน้ำปลาเนาะน้ำปลาบ่มีบ่
มี
ใส่น้ำปลานี่เด้อ พอดีพอดีมันเค็มตัวนี้ โอ้บ่ได้ใส่น้ำก็เป็นน้ำสด
การเริ่มนี่หูยได้
เป็นน้ำสดลายเด้อทุกคน
ไปให้ลงไป
เอกนัว
ก็
ใส่เป็นนัวอีก
อย่าจะไว้เสีย
ไก่สุกเลยเนาะบัดนี้เนาะ ป๋อ นี่ทุกคน แซ่บหลายเด้อ เอาใส่เบียนชิมลองเบิ่ง เป็นจังได อิหยังเค็มนะ
อืม
น้องเจ้าใดเมื่อคืนนี่บ่คือมันเน่าไวแท้ บ่ได้ใส่ตู้เย็น
ไฟฟ้าดับ
ไฟฟ้าดับ คันเอาลอตารวยเดี๋ยวมันเชาะเหรอ อย่า
แอมจ้ะ
แอม
ซิม
เอาชิมลองเบิ่งทุกคน
ยังไม่ อะไรคะ
สุดยอดสุดยอด แซ่บหลายแซ่บหลาย นัว โอ้จับเอาเลยเด้อมีของดีเด้อทุกคนเอ้ย สาวเวียนมีของดีเด้อ อืมเริ่มเป็นแล้วสาวเวียนเฮ็ดกินทุกคนหลังจากที่ บ่าวไทยมาเยี่ยมมายามบ่าวไทยตลอดเฮ็ดกินให้น้องกิน แซ่บเนาะจะเฮ็ดกินมื้อนี้เนาะ
ใช่
นี่พ่อเจ้าไปไปนอนป่าเลยบ่
นั่นป่ะ
ไปกับไปกับไผ
กับน้องน้องชาย
น้องชายอ่าผู้เลี้ยงงัวนะ งัวเจ้ามื้อนี้แม่นแม่นบ่ได้เลี้ยง
ปะอยู่ป่า
อ๋อเขาไปปล่อยแล้ว
อยู่ภูแล้ว ปล่อยแล้ว
โอ้ไวเนาะหมู่บ้านเจ้าบางคอยนี่ปล่อยบ่ได้เด้อ นาแรงนาฝน เลี้ยงตลอด
ครับ
ประเด็ดล่ะ
อุดเข้าหมดแล้วอยู่ภู
อืม ไวเนาะเขาจะขุดเขาเนาะ
โอ้ ใจมาแถวจังกูแหละมัน
มามามาทุกคนมา
เออคนเซอร์จะยอดเลย
เอาเอิ้น เอฟ ซี นี่เด้อ
มาได้มากินข้าว
กินอาหารยัง <laughs> บ่ฮู้อีกแล้ว โอ
จังนั้น้ได้ขอเอิญซื้อ
อันนี้โตเห็น
ตัวเฮ็ด
เห็นตัวหอมทุกคนนี่สาเวียนสิมาเก่งมื้อนี้
แซ่บ
สิมาคั่วแซ่บแซ่บทุกคน มามามาทุกคนมากินน้ำกันทุกคนเลย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
คันมาไปบ่ได้กินได้คันมามา
อืม ใครมามามื้อนี้บ่ได้กิน อืมแซ่บหลายเด้อทุกคน แซ่บเนาะจะเฮ็ดกินเนาะ หลานเลงนะเจนบ่
Ừ, rồi. Này về ra.
เอาอิ่มเลยเนาะ อาหารแซ่บหลายทุกคนเลย
Này về.
สาวเวียนสิย่อกินมื้อนี้
Này về này.
อาหารสัตว์ป่า เอาสาวเวียน มื้อนี้ขอบใจหลายเด้อที่ย่อพาข้าวสู่อ้ายกินเด้อ อาหารมื้อนี้แซ่บหลายเนาะ จะใส่หยังแน่คือแซ่บแท้มื้อนี้นะ
ใช้ลายยาง
ใส่หลายอย่างเลย อ่าเริ่มเริ่มเป็นเนาะเฮ็ดกินเนาะ นี่ทุกคนตอนแรกไปอาบน้ำบ่
น่าจะโงแล้ว เรียกเรื่องใหม่ เรียก
โอโมเอ
มาเด้อ เอฟ ซี มาอาบน้ำกันเด้อ ด้วยไง มันยาก แล้ว พูดนะเดินนะ พูดได้เดินพูดยาก เรากลัวช่วยพี่เปลว มันหนักจริง ได้กันเนี่ย ฮะ ตะบงตะเปินวะ เรา เรา น่าอาทิตย์น่ะนะ เราอีกค่ะ เนี่ยนะ นั่น เราจะฮะ
นี่วิถีชีวิตสาวอาเวียงคนสวยมาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่มตากาสิกาเพิ่นกับสารละขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้แต่ต้นจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อทุกคนคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย